ได้ไหม
อ่า
อันนี้เป็น
ขึ้นละ
อ้าวเหรอ
อ่ะถามหน่อยเสียงมาหรือยัง
ฮัลโหลค่ะเสียงมาหรือยังคะ เสียงอยู่ใส่เสียง คนที่ไหนอ่ะ
ฟัง
มายัง
พูดสิ
มาแล้วค่ะแหมต้องพึ่งอ้ายใหม่ไทยกันเลยทีเดียว เฮ้ยโอเคคุณนกมาแล้วเท่ากับว่า เอฟ ซี เราครบแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ มาวันนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธแฟชั่นไอแลนด์ก็คือนี่เลยอ่ะปิดเสียงก่อน ไหนๆก็เช็คแล้วว่าได้ยินแล้วคันนี้จะเป็น Corolla Cross นะคะใครที่สนใจรถ เอส ยู วี ประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย แวะเข้ามาชมที่บูธพิธานโตโยต้าได้เลยนะคะบูธของเราจะเปิดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด วันอะไรวันพุธจนถึงวันอาทิตย์นี้นะคะก็ใครที่สนใจผ่านมาแถวแถวแบบรามอินทรากมเก้ากมสิบกมสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็เชิญได้แล้วก็ในส่วนของรถคันนี้มีดีอะไรทำไมเราถึงต้องซื้อใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตขายรถก่อนเลยแล้วกันเนาะอ่ะตอนตรงแรกเลยประทับใจตรงนี้มากๆ โตโยต้าเขาค่อนข้างจะ ให้สเปคหน้าจอมาแบบว่าครบมากๆจอใหญ่มากตรงนี้สังเกตไหมคะว่าจอใหญ่มากใครที่อยู่แฟชั่นไอแลนด์ตอนนี้มาดูโปรโมชั่นแบบไม่เคยมีมาก่อนของพิธานได้เลย มั่นใจว่าไม่เคยมีมาก่อน ไหนๆก็ไหนๆและจะจองรถสักคันหนึ่งต้องแวะมาที่บูธนี้ก่อนนะคะไม่ว่าจะได้ราคาจากที่ไหนมา มาดูที่พิธานก่อนขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ในส่วนของรถคันนี้ก็จะเป็นรุ่นพรีเมียมถูกไหม พรีเมียม เราไปดู Eco Sticker กันค่ะ ราคาของคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาท
พรีเมียม
พรีเมียมนะคะ คันนี้เป็นสีเงิน ใครที่สนใจแวะมาดูรถที่บูธได้เลยนะคะ เบาะภายในทุกคนเห็นชัดไหมเมื่อกี้ นี่ หนูต้องไปฝั่งโน้นลูก <laughs>
ไปไหนอ่ะ
ฝั่งนี้ค่ะ มาฝั่งนี้ค่ะ อ่า ถึงอุปกรณ์เราจะเก่านะคะ แต่ช่างภาพเราใหม่เสมอ เออ
อันนี้เบาะเบาะ
นี่สีเบาะเป็นแบบนี้เลย เป็นเบาะหนัง ทั้งคันเลยตัวนี้ อ่า ล้ออลลอยใครยังไม่เคยเห็นคันจริงบ้างคะ ล้ออลลอยคันนี้จะเป็นแบบ ทูโทนนะคะ ขอบล้อคันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ใช่ไหม สิบแปด นิ้ว
หนึ่งกล้องไม่ได้
น้องคนที่ถือกล้องบอกว่าเลนส์กล้องมันไม่ได้เลยพี่ หรือใครไม่ได้ก่อน อ่ะ วันนี้จองด้วยโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะคะ แถมโบเหรอคะ ไม่ใช่นะคะ แถมอย่างอื่นเนาะ ใครที่สนใจก็แวะมาดูที่บูธได้ แต่เราจะบอกว่าเราอยากพาไปดูคันนู้นมาก ลูกค้าเยอะขนาดนั้นอะเออ แวบแวบเดียวแวบเออแวบมา อยากพาไปดูคันนู้นมาก แต่ว่าลูกค้าค่อนข้างจะให้ความสนใจเยอะ งั้นเราก็
ดูท้ายไปดูท้ายได้ไหมคะ
ดูคันนี้ก่อน ได้ คันนี้ประตูท้ายไฟฟ้านะคะ อุ้ยไม่ได้ ลูกค้าจองอยู่
โอเค
ดูเบาะหนังอีกรอบไหมล่ะ อาจจะยังนะ
ดูเบาะไฟฟ้าได้ไหม
เดี๋ยวเอาเอาอย่างนี้ ไหนๆเราก็ไหนๆแล้วเราขอแจ้งกิจกรรมของ โตโยต้าพิธานก่อน วันที่ สิบเอ็ด ตุลา คือวันเสาร์นะคะ เรามีกิจกรรมพาลูกค้าไปทดลองขับที่อะไรบางนานะคะ ช่วงเวลาก็คือจะเป็นช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบสี่ เอ้ย สิบหก เอาขึ้นไปแล้วก็กลับเลย
ลงทะเบียนเสร็จแล้วกลับ
สิบ ใช่ บ่ายโมงกันถึงสี่โมงเย็นไปได้เลยนะคะ แต่แต่ถามว่าไปได้เลยไหมต้องลงทะเบียนก่อนไหม ลงทะเบียนของเรามีให้ลูกค้า เดี๋ยวเอามาให้ดูแป๊บนึง นี่ ให้ลูกค้าลงทะเบียนก่อนผ่าน คิว อาร์ Code นี้นะคะ แล้วก็เราก็จะไปเจอกันที่ Toyota Alive ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด นี้ กิจกรรมแบบนี้เราน่าจะจัดแค่ปีละครั้งแบบนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆก็มีเหมือนกันต่างสาขาอะไรอย่างเงี้ยมีนะคะ แล้วก็อีกงานหนึ่งถึงเร็วๆนี้เลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้นะคะ คือวันเสาร์อินโนวาแบบได้ feel ครอบครัว ใครอยากดูรถอินโนวานะคะ เชิญได้เลยอินโนวาเขาจะปรับสเปคมาใหม่ด้วยใช่ไหมคะ ก็คือเปิดตัวใหม่
ที่ไหนคะที่ไหน
ที่ทวีวัฒนาค่ะ เออทำงานดี
แถวไหนคะอยู่ใกล้ๆไหนเอ่ยอยู่ใกล้ๆที่ไหน
อยู่ใกล้ๆบุญถาวรค่ะ ใกล้มากไหม ติดกันเลยค่ะ ติดกันเลย
พะมง
พุกทมงทง <laughs> ไม่เอา พี่จอยนอนดึกเหรอคะ เปล่าค่ะ พี่แค่ยังไม่เติมฟิลเลอร์ ปวดหัว
สัมภาษณ์เซล
พี่จินบอกว่าอย่า
ไม่
อย่า อืม เนี่ยตอนตอนตอนแรกเอาแมสลงนะ พอสัมภาษณ์เซล
ใส่แมสเลย
ขอใส่แมสเลย
โอเค ไปต่อค่ะ
อ่ะ ไปต่อ เนื่องจากว่าเราไปฝั่งนู้นไม่ได้อะเนาะ เราก็วนๆอยู่ที่ฝั่งนี้ก่อนละกัน อ่ะ พวงมาลัยจะเป็นรูปแบบประมาณนี้เลย ใครที่ยังไม่เห็นภาพจริงอะไรอย่างเงี้ย คิดไม่ออกว่าจะต้องพี่ซื้อมาแล้วเนี่ย พี่จะได้สเปคแบบไหน ถ้าพี่ซื้อตัวพรีเมียมนะคะ พี่จะได้สเปคนี้เลย พวงมาลัยแบบนี้เลย แล้วที่สำคัญเบาะตรงนี้นะคะ ปรับไฟฟ้า นี่ ปรับไฟฟ้านะคะ นี่ เออ
อ่า
มันเลิศตรงนี้ แล้วไม่มีใครคุยด้วยเลยอ่ะ ถ้าเข้ามาคุยก็มีแต่กราฟิกคนหนึ่งที่ว่างงานอยู่ตอนนี้ ดูงี้เอามาแฟชั่นด้วยก็ดี แบบอาอาจจะอยากดูรถรุ่นใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยก็เดินทางมาที่บูธแฟชั่น เพราะว่าอะไรรุ่น จี อาร์ Sport เอ ที ของเราจอดอยู่ที่นี่ที่เดียวคันเดียวเท่านั้น
แป๊บ
อะไรนะคะ
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งหมายถึง คนเยอะไหม คนเยอะเนาะถ่ายถ่ายแค่หน้าพี่ก็พอ ถ้าคนเยอะถ่ายแค่หน้าพี่ก็พอ <laughs> โอ้นะ แวบๆให้ดูล้อแม็กหน่อยก็ได้ แวบเกิน คันนี้เป็น Yaris Ativ หนึ่งจุดห้า Hybrid จี อาร์ Sport ล้อแม็กได้แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ อาจจะดูแค่นี้พอ เพราะว่าลูกค้ารอดูอยู่ อ่ะแวบพอ มาคันนี้ต่อ <laughs> การไลฟ์สดอะเนาะมันก็จะค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึง
หรือว่าถ้าเราไปคันนู้นแล้วลูกค้าจะมาคันนี้
เอาหรือว่าจะใช่
เออ
เราไปดูตูดๆเขาไหม
ไปได้
ได้ นี่นะคะ วันนี้โปรโมชั่นของโมเดลลิสต้าก็มาจัดให้เหมือนกันก็คือลูกค้าที่สั่งชุดแต่งโมเดลลิสต้าเขาแถมล่มแบบพรีเมียมให้เลย อยากดูไหม
อยาก
มีมีมี นี่ต้องสั่งชุดแต่ง ด้วยนะคะผมไม่เลย
กลางให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อย่ากางเลยค่ะเดี๋ยวหุบไม่ได้
ได้
อย่าเนาะ อาจจะยัง
เฉพาะ
เฉพาะจองในงาน
อ่า
จองรถแล้วก็จองชุดแต่งไปด้วยนะคะท่านจะได้ล่มคันนี้ไปราคาเท่าไหร่
พันสองร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
เก้า โอเคเกือบถูก
เกือบถูกเนาะ อุ้ย เปิดเปิดเปิดไม่ทันอ่ะพอ เราสามารถดูตรงไหนได้บ้าง ไม่ได้
ไฟท้ายยังไงคะพี่จอย
ไฟท้าย เดี๋ยวนะ นี่เลยคืออันเนี้ย สัญลักษณ์ จี อาร์ ตรงเนี้ยได้เฉพาะตัวรุ่น จี อาร์ Sport เท่านั้นรุ่นอื่นไม่มีนะ
อืม
ไม่มีนะคะ ไฟบงไฟเบรกดวงที่สองที่สามอะไรมีครบหมด นะคะ
โอ้ย
ด้านท้ายก็อาจจะเก็บแอบแอบเก็บของนิดนึง เออ นี่อ่ะมาดีกว่าค่ะ มาฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ ถามว่าจะอยู่รถคันนี้อีกนานแค่ไหน ตลอดไปนะ <laughs> อาจจะตลอดไป พี่จอยนอนดึกอ๋ออ่านไปแล้ว
ทำไมล่ะคะ
แล้วคุณกระต่ายมาบอกว่าทำไมหรอคะ
คุณกระต่าย
ตอบกลับกันและกันในนั้น
คุณกระต่ายนี่เป็นใคร
เป็น ใครอะ <laughs> อ่ะเป็นพี่ๆนะคะที่น่ารักเนาะแนะนำสิ่งดีๆให้น้องตลอดนะคะก็คือพี่กระต่ายจังนั่นเองนะคะ
ใช่
อ่ะเรา
น้องหมีชื่ออะไร
อะไรนะคะ
อยากรู้จักน้องหมี
น้องหมีชื่ออะไร อันนี้ไม่มีในสคริปต์อะชื่อน้องทัมมี่ปะ
อ๋อใช่ทัมมี่แบร์
ทัมมี่แบร์เป็นสินค้าพรีเมียมของของ
ยอ แบรนด์
ทัม
รักเมืองไทย
อ่า โบอันเนี้ยน้องน้องติดมาเพื่ออะไร ดูน่ารักขึ้นไหม ก็อาจจะยัง <laughs> ดูน่ารักขึ้นไหม
อะไรนะคะ อืม
น่ารักเมื่อกี้ใครพูดเสียงใคร
อืม ไม่รู้เสียงเสียงขึ้นขึ้นแทรก
ใช่ไหมเออ
เออ
อยู่ดีๆน้องเนี่ยนั่งนั่งมาสามวันละยังไม่ได้พักได้ผ่อนเลย
กล้องอย่าซูม เหมือนหมีกดหนึ่งค่ะ
เหมือน เหมือนอะไรอีกหน้าน้องเขาเหมือนอะไรอีกดูด้านข้างไหม
อ่ะ
ดูด้านข้างไหม ใครอยากได้น้องกลับบ้านสามารถแจ้งพนักงานขายของเราได้
ถ้าใครบอกว่าหน้า
อาจจะมีแถมให้
หน้าเหมือนหมีดันหนึ่งมาเลยค่ะ
หน้าเหมือนหมีดันหนึ่งหน้าเหมือน ยีราฟดันสอง คือความที่เราอะ
อืม
ไม่รู้จะไปไลฟ์ตรงไหนแล้ว เราก็จะวนๆเวียนๆอยู่ตรงนี้
ดูน้องหมีไปก่อน
เออ
น้องหมีขายาวด้วยน้องขี้เกียจ
ขายาวด้วย น้องไม่ขี้เกียจ
ทำไมคะ
น้องแค่อยู่มาหลายวันแล้วสามวันแล้วไม่ได้พักเลย คนอื่นยังได้กลับบ้านไปอาบน้ำนะ น้องไม่อาบน้ำเลยสามวัน
แต่น้องยังสะอาดขาวจั๊ว
ยังสะอาดอยู่
เออพอพอถ่ายหมีไม่มีใครดูแล้วโอเคถ่ายยาจอดอ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายเรา เราน่าจะดูน่ารักกว่า ถูกไหมเออหุยข้างหลังดีนะ
อืม
เห็นบรรยากาศแบบว่า ลูกค้ามาดูรถ
อ่า
ลูกค้าค่ะเราจะบอกว่ารถคันข้างหลังอ่ะ ไม่ได้โม้นะ ว่าลูกค้ามาดูเยอะจริง ๆ ให้ความสนใจเยอะจริงๆ เมื่อกี้จะแอบพาไปดู มันให้ดูได้แค่ล้อแม็ก แค่นั้นจริงๆ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าอะไร
ปีนี้
เซลล์ยืนบังหมดเลย
พูดชีไม่ใช่
ไม่ใช่ อ่า เพราะว่าลูกค้าแบบให้ความสนใจดูเยอะมากๆสำหรับตัวคันนี้ เนี่ยเห็นไหมขนาดมายืนแค่เนี้ย ลูกค้ายังแบบ แบบเซลล์ที่แบบพูดไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยจริงๆสำหรับคันนี้ เชื่อดิ
ถ้าสนใจถ้าสนใจยังไงเอ่ย
ถ้าสนใจมาที่บูธนะคะ มาที่บูธอยู่บริเวณหน้าบันไดเลื่อน ตื้อตึ้งลงมาอ่าเรียบร้อยนะคะ ก็ถึงบูธเราเลย อยู่แถวแถวโซนนี่ อะไรนี่ร้านนี่อย่างนี่ ชื่อร้านอะไรนะ
มีเซลล์คอยให้อะไรคะ
อืม ชื่อร้านอะไรนะคะ
อ่า
อันตี้แอเออ ก็ไปนั่งกินของเขาเมื่อกี้ก็จะแบบเออจำไม่ได้
ใส่ที่เขา
ใช่
นั่งกินแต่ไม่ได้ซื้อ
หนู ซื้อซื้อหนูซื้อแล้ว
อ๋อ
ร้อยแปดบาทเมื่อกี้ <laughs> เกือบแล้วเกือบไม่ซื้อแล้วเมื่อกี้ อ่ะสำหรับใครที่จะเดินทางมาดูรถนะคะ รถประหยัดน้ำมันแนะนำนะ อันนี้คันนี้ Corolla Cross ก็ประหยัด คันนู้นยิ่งประหยัดเลย เอ ที หนึ่งจุดห้า Hybrid นะคะ เขาทดสอบจากสนามได้ได้อะไรนะ ไปอัตราประหยัดน้ำมัน ยี่สิบเก้าจุดสี่ อืม คันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ตอนนี้เป็นราคา
เจ็ด เจ็ดแสนกว่า
เจ็ดหนึ่งเก้าไม่ใช่
คันรุ่นพรีเมียม เจ็ดหนึ่งเก้า แต่คันนี้เป็นรุ่น
เจ็ดหก
จี อาร์ Sport เป็น เจ็ดหกเก้า นะคะ สวยมากๆ กล้องอย่าซูมใกล้ค่ะ
หมายถึงว่าตอนตอนถ่ายน้องหมี
หมายถึงตอนถ่ายเราเนี่ยค่ะอย่าซูมใกล้มันเห็นตีนกงตีนกาอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่เหมาะสม
ถ้าถ่ายไกลก็
ถ้าถ่ายไกลก็มุมอีหยังวะ นะ ไหนใครอยากดูตรงไหนของรถพิมพ์เข้ามาได้นะคะ วันนี้เรามาเราแทบจะไม่ได้งานอะไรเลย เพราะว่าเรามัวเล่นกันอยู่ <laughs> ก็อาจจะจริง มุมกล้องเรากับมุมกล้องวันเนี้ย กับมุมกล้องวันแรกที่เราไลฟ์คือวันที่สิบเจ็ด ถามว่าต่างกันไหม
ไม่
<laughs> อาจจะไม่
อาจจะยังนะ
อาจจะยังไม่ต่างนะคะ งั้นขอแก้ตัวเป็นวันพรุ่งนี้
โอเค
นะคะ อุ๊ยอุ๊ยฝั่งนู้นมันจะดูได้แล้วเรามุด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 มา มุดมามุดมาปึ้ง เห็นไหมคะ <laughs> จี อาร์ Sport กระจังหน้าแบบนี้เลย เอ ที หนึ่งจุดห้า Hybrid จี อาร์ Sport สวยมาก ได้แบบนี้เลย คันนี้คือสีดำ ราคาไม่บวกสีเพิ่มเติมนะคะ สีดำของเรา
มีอะไรด้วยคะ
อะไรนะคะ
มีอะไรด้วย
ไหนคะ อ๋อ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ จี อาร์ Sport ค่ะ
ขอโทษไม่ได้นัด
เนี่ย ทีหลังก็นัดกันก่อนว่าเออจะถามอะไร อยากดูใต้ท้องรถค่ะ
หยุด
อยากดูใต้ท้องรถค่ะ อันนี้พูดจริงหรือเปล่าคะ จะได้มุด
พร้อมหรือยังคะ
หนึ่ง เราจะไป
หนึ่งสองสาม
สู่ใต้ท้องรถกัน คว้านดีๆลูก คว้านดีๆ
เห็นอะไรไหมคะ
อ่ะโอเค เป็นยังไงบ้างคะ ข้างล่างดูโอเคไหม
อ่า
ช่วงล่างโอเคไหมคะ
โอเคกดหนึ่ง
โอเคกดหนึ่ง ถ้าไม่โอเคเดี๋ยวพาดูใหม่
เออ
มันเห็นอะไรไหมล่ะ ขอดูหน่อย
เห็นไหม
เห็นอะไรก็ไม่รู้แบบอยู่เงี้ย
เอาใหม่เอาใหม่
อยู่เงี้ย เออ
เอาใหม่
ก็ถามหน่อย คนที่จะซื้อรถอ่ะ เขาขอดูใต้ท้องรถไหม
โอเค เอาใหม่ไหม
อาจจะไม่เป็นไร
โอเค สวยมากครับ โอเค
โอเค อาจจะโอเคแล้ว เออ ไหนใครยังไม่รู้บ้างว่าบูธของเราอยู่ตรงไหน แพลนบรรยากาศรอบๆได้ไหมว่าอาจจะเป็นร้านประจำของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย แพลนบรรยากาศรอบๆได้ไหม
ห้องสั่น
ลาคอสก็อยู่ตรงนี้ ตอนนี้กล้องสั่นเป็นปลากระดีเลยค่ะ
แผ่นดินไหวค่ะ
แผ่นดินไหวแบบอยู่อย่างนี้เลย
โอเคได้ละ
ไม้กันสั่นเราอาจจะ
ยังนะ
ยังนะ โอ้โห
สั่นละ
โอ้โห ตอนนี้เรา
ยังไงเอ่ย
กล้องเราสั่นมาก ตอนนี้กล้องเราสั่นมากจริงๆ อ่ะ ก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาดูได้เนาะ เราจะมาไลฟ์สดอีกทีคือวันพรุ่งนี้ เซลล์ของเราวิทางของเรานะคะ พูดจนคอแห้งหมดแล้ว เพราะว่าลูกค้าก็คือเข้ามาจองบ้าง เข้ามาสอบถามบ้างนะคะ ใครยังไม่สนใจจองเร็วๆนี้ก็เข้ามาสอบถามก่อนได้เลย นี่เลยคันนี้ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สวยมาก เบาะภายในสีดำ เดินด้ายสีเงิน อุ้ยเบาะเขาให้มาใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ตัวพนักพิงอะค่ะ ให้เป็นสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport มา เออ แอบดูเลิศๆ แป๊บๆ เนาะ สวยไหม สวย และลูกค้าที่บูธก็ค่อนข้างจะเยอะมากด้วยตอนนี้ โอเค เราโอเคหรือยังคะ มันอาจจะได้แค่นี้นะคะไลฟ์วันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาต ปิดไลฟ์แล้วกัน เพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนลูกค้าที่มาดูรถของเราด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็ค่อนข้างจะเปิดดูแบบประตูประตูรถด้านฝั่งคนขับก็คือสนใจกันทุกด้านเลย ล่าสุดเปิดฝากระโปรงนะคะ
มันสั่น
อ่ะมันสั่นแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันวันพรุ่งนี้เวลาเดิมบ่ายสองโมงตรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ